สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอิ๋วจะพาเด็กๆไปเที่ยวสถานที่สำคัญในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะเด็กๆที่นี่คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันว่าวัดพระแก้ว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ที่นี่คือมัสยิดโอมาอารีไซฟัตดิน เป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดตั้งอยู่ใจกลางกรุงบันดาเสรีเบกาวัน ที่ประเทศบรูไนนั่นเองค่ะ ที่นี่ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ สถานที่นี้มีชื่อเรียกว่า นครวัด ตั้งอยู่ที่เมืองเสียมราฐ เป็นศาสนสถานที่สำคัญของประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าพระราชวังทางลอง เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นด้วยหินทั้งหมด ซึ่งเป็นสมบัติของราชวงศ์โฮ สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ตั้งอยู่ที่ประเทศเวียดนามค่ะ สถานที่นี้มีชื่อว่าพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติและศาสนสถานที่สำคัญที่สุดของประเทศลาวเลยค่ะ
ที่ต่อไปเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง เป็นพระเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า ประดับไปด้วยทองคำและยอดเพชร เจ็ดสิบหก กะรัต ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้มีชื่อว่าเมอร์ไลออนพาร์ค ตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์ สร้างขึ้นโดยช่างฝีมือชาวสิงคโปร์ที่ชื่อลิมนางเซง และได้เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ สิบห้า กันยาคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง มัสยิดอิสติกาล มัสยิดแห่งนี้นับได้ว่าเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตั้งอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย โบสถ์บาโรกแห่งฟิลิปปินส์ โบสถ์แห่งนี้มีทั้งหมดสี่หลัง ตั้งอยู่ในกรุงมะนิลา มีเอกลักษณ์ที่สำคัญคือ เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีศิลปะแบบบาโรกของยุโรปที่สร้างโดยช่างฝีมือชาวจีนและฟิลิปปินส์ ทำให้องค์การยูเนสโกยกย่องให้สถานที่นี้เป็นมรดกแห่งโลก และที่สุดท้ายคือ เปโตรนัสทาวเวอร์ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ เป็นตึกแฝดที่มีสะพานเชื่อมต่อระหว่างตึก มีทั้งหมด แปดสิบแปด ชั้น ตั้งอยู่ในประเทศมาเลเซีย
โอ้โห มีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เอาไว้ครั้งหน้าคุณครูจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ